วานิเลียนะ วานิเลียเซา สิเป็นกล่องนั่นแหละพี่น้อง กล่องแล้วก็เอามา อันหมากบลูเบอร์รี่เนี่ยแหละใส่ แล้วก็คนๆตักกินซื่อๆเนี่ย แต่ว่าเพิ่นจะใส่น้ำตาลนิดหน่อย มันหวานอยู่แล้วนะ ไอ้ผงอิหยังก็ อิหยังข้างขอกนั่นแหละ มันหวานอยู่แล้ว แต่ว่าฉันเนี่ยบ่เอาดอก คันเปรี้ยวก็เปรี้ยวไปเลย หวานกับเปรี้ยวมันบ่เข้ากันปานใด พยายามลดน้ำตาลนะ เพราะว่าอันเด็กน้อยนั่นบ่ปานใดดอกพี่น้อง เด็กน้อยน่ะ มันเป็นวัยครึกครื้น มันเป็นวัยอยู่บ่นิ่ง วัยเฒ่าจั่งเฮานี่ เฮาเป็นวัยที่ อันแต่ซุมผู้กินนั่น เขาเฮ็ดงานก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้อง เขาทำงานไปเรื่อยๆก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าฉันเนี่ยบ่ค่อยได้เฮ็ดงานน่ะ นอนอยู่บ้าน อยู่บ้านซื่อๆนี่แหละ เฮ็ดงานก็เฮ็ดก็บ่ได้ยุ่งได้ยากดอก เฮ็ดมือถือ เฮ็ดคอม เฮ็ดอิหยังข้างขอกไปประมาณนั้นแหละ เพราะว่าผู้บ่าวเหลือน้อยนี่บ่ค่อยพอใจนะ คันเฮาออกจากบ้านแล้ว โอ้ย เพิ่นเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเด้ ฉลาดก็คือให้เมียอยู่บ้าน แต่ว่าจ่ายค่าใช้จ่ายให้เมีย ถ้าเมียออกนอกบ้านแล้ว เพิ่นสิคิดหลาย ถ้าเมียเข้าบ้านช้าแหน่ น่าหงุดหงิด ถ้าเมียกลับบ้านบ่ตรงเวลาแหน่ก็เอาแล้วเด้อ ผิดกันบ่เซาแล้วบัดนี้ เห็นบ่ คนเฮาน่ะมันบ่คือกัน คันเขาฮักเฮานี่ เฮาเสียเขาน่ะ เขาให้เงินเฮาดูแลเฮาแล้วก็เฮาบ่ต้องออกจากบ้านก็ได้ คันเฮาสิออกเนี่ย เฮาย่างไปนำกันเลย ย่างไปนำกันน่ะ ฝนตกแดดออกมาหยังก็แล้วแต่ เฮาไปนำกัน ยามอันน่ะ ให้ไปนำ ให้อยู่ในสายตาเขาก็แล้วกันว่า ฉันเนี่ยอยู่ในสายตาผัวเนี่ย นอกจากจะว่าคันผัวบ่อยู่แล้ว อาหารสิเบิดจั่งซี้ เฮาไปแต่ร้านค้านะ ไปแต่ร้านค้าอย่างเดียว หม่องอื่นนั่นบ่ไปนะ สัญญากับผัวแล้ว เฮาสิบ่ตั๋วผัวเด้ เธอไม่อยู่เนี่ย ฉันถือศีลนะ ฉันอยู่บ้านนะ ผัวกลับมาเนี่ย ถามว่าเธอไปไหนบ้างนะ ฉันเนี่ยเป็นคนบ่ตั๋วผัวเด้ มีครั้งเดียว ฉันออกไปซื้อกับข้าว นั่นแหละ ตั้งแต่เธอไปมีครั้งเดียวไปซื้อกับข้าวนะ ไปซื้ออาหาร ตอบแค่นั้น เพราะว่าเฮา ผัวเป็นคนที่หนึ่งไว้ใจเฮา ไว้ใจเฮาว่าเฮาออกบ้านแบบใดแบบใดนะ เพราะว่าสัญญากับผัวแล้วสิบ่ตั๋วผัว คันที่จริงแล้ว คันผัวติดต่อได้แล้ว อย่าคิดว่าผัวสิมามื้อนี้มื้ออื่นจั่งซี้ ซั้นเนี่ยบ่จำเป็นต้องออกนอกบ้านนะ แต่บัดนี้บ่แน่ใจ ผัวก็ติดต่อบ่ได้ บัดนี้ฝนก็ตกนะ ฝนตกฝนลมมา เฮาก็เลยไปซื้อดอกไม้แหน่ ไปซื้อผลไม้แหน่ เอาสิกะว่าอยู่ถือศีลจนผัวกลับมาพู้นแล้วเด้บัดเนี่ย บัดนี้ก็ เฮาก็จำเป็นต้องออกเด้บัดเนี่ย บ่าออกด้วยเหตุผลน่ะ เฮาสิเครียดให้เฮาก็แล้วแต่แหล้ว แต่ว่าเฮาบ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเฮาไปด้วยเหตุผลของเฮา คันไปรื่นเริง ไปเที่ยวห้าง ไป สันเสเฮฮากับหมู่กับพวกนั่น สันบ่เอา บอกผัวแล้ว คันเธอบ่อยู่เนี่ย ฉันจะไม่ไปสังสรรค์กับผู้ใดบ้านผู้ใดเลย เพราะว่าย้านผัวบ่สำบายใจนะ ย้านผัวบ่สำบายใจ คนเฮาบ่ฮักกันเนี่ย มันไปได้จวดๆ ตลอดเวลานั่นแหละ แต่ว่าบัดนี้เฮาคิดเด้อว่าเขาอยู่ในวัยที่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วเฮาสิไปครึกครื้นนั่น มันบ่ได้นะ มันบ่ได้แล้ว คันเฮาป่วยขึ้นมาแล้วผัวเฮาไปครึกครื้นจั่งซั้นแล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ย แล้วผัวเฮาเป็นหัวใจพร้อม บัดนี้เฮาก็เลยต้องระวังตัวให้มากที่สุด ก็คือ หมู่ผัวก็หลายเด้บัดเนี่ย หมู่เจ้าของก็หลายเด้บัดเนี่ย บัดนี้คันเฮาไปแล้ว โอ้ย วันนั้นฉันเห็นเมียเธอเดินอยู่ตรงนั้น วันนั้นฉันเห็นเมียเธอเดินอยู่ตรงนี้ วันนี้ฉันเห็นเมียเธอไปปาร์ตี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ ขึ้นมาแล้วบัดเนี่ย ผัวเฮานี่ก็จะวูบวับวูบวับขึ้นมาเด้บัดเนี่ย ฉันเป็นคนที่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยว่า บ่ตั๋ว ว่าบ่ไปก็คือบ่ไป ผัวบอกสิไปก็ได้นะ รถก็สิไปไสก็ไป ผัวเรายุด้วยนะ แต่ว่าเฮาฮู้อยู่ว่าเพิ่นเว้าลองใจเฮาซื่อๆ ดอก เพราะว่าฉันอ่านหัวใจผัวได้ จริงๆ แล้วคันเฮาอยู่กับเพิ่นนี่คือกัน แทบสิบ่ให้เมียออกจากบ้านน่ะ ซื้อกับพงกับข้าวนี่บ่ให้เมียหิ้ว บ่ให้เมียหยังจักอย่างเลย พยายามให้เมียอยู่บ้าน ให้เมียอยู่บ้าน ย้านผู้บ่าวมาจีบเฮา เฮารู้อยู่หรอก คันว่าเฮาปฏิเสธ คันผัวว่า เออ ไปเลย เติมน้ำมันให้เต็มถังไว้พร้อมเด้ บัดนี้คันเฮาว่า เออ เดี๋ยวฉันจะไปนะ นู่นนี่นะ เอาแล้วเด้อบัดนี้ หน้างอคอหักแล้วเด้อบัดนี้ แล้วผัวเฮาก็ เพิ่นบ่เว้าเด้ บัดนี้เพิ่นสิคิดแล้ว เอ้ย กูไปส่ำนี่ มึงก็สิออกไปเที่ยว ผู้ชายเนี่ยมันลองใจเราเด้ มันลองใจว่ามันสิไปหรือบ่ไปเนาะเมียน่ะ คันบ่บอก เฮาบ่ไป ผัวเฮาก็ยิ้มเปื่อยๆ พู้นเด้ โอ้ย บ่เป็นหยังดอก ฉันก็เลี้ยงลูกพู้นเด้ เพิ่นว่านะ เออ เลี้ยงลูกอยู่บ้าน New Year นี่แหละ เฮาว่าสิอยู่บ้านกับลูก เฮาสิโตนลูก เธอบ่อยู่เด้อ ฉันจะอยู่บ้านถือศีล เฮาบอกผัวจั่งซี้ <laughs> เพิ่นก็ไป บัดนี้ เอาอีหลีติดต่อบ่ได้นะ เอาอยู่บ้านนี่ เห็นบ่ เพิ่นมานี่ เปิดประตูก๊อกแก๊กนะ บัดนี้เมียก็อยู่ผู้เดียวเด้บัดนี้ อยู่ผู้เดียวอยู่บ้านเด้บัดนี้ โอ้ย หน้าตานี่ยิ้มเหมือนจานดาวเทียมพู้นเลยเด้ เพิ่นมีความสุขว่าเฮาอยู่บ้านรอเพิ่น เฮาบ่ได้ไปเที่ยวทะเลทลายหยังจักอย่างดอก นู่นนี่นี่นั่นน่ะ เออ ผู้ลางคนเขาก็ถามอะไรว่า ผัวบ่อยู่เหงาจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาก็คือบ่ไปเที่ยว คลายงงคลายเหงา เอา ฉันน่ะบ่เหงาดอก ฉันน่ะเฒ่าแล้ว ฉันปลงแล้ว ในเวลานี้ เฮาสิไปเลาะไปแหละนี่ มันบ่ได้ในเวลา คันเฮาฮักกันแล้วนั่น เออ เฮาก็เฮ็ดบ่ได้นะ เวลาเขาป่วย คันเขาบ่ป่วยแล้ว เฮาก็บ่มักออกนอกบ้านอยู่แล้ว พี่น้อง ฉันไม่ชอบออกนอกบ้านอยู่นะ เพราะว่าคันเฮาออกไปแล้วได้โควิดอีกเด้บัดเนี่ย เออ คันเฮาออกไปแล้วน่ะ บ่อึดแต่ผู้เว้าพื้นนะ คันออกไปแล้วน่ะ หลายอย่างนะ คันเฮาไปแนวดีนั่น เขาว่าเฮาบ่ดี เฮาบ่อยากให้ผู้อื่นมาเว้าปัญหาให้ผัวเฮาเป็นหัวใจเนี่ย เฮาระวังมากที่สุดเลย เฮาฮักเขาด้วยหลายอย่างนะ คันเพิ่นคิดหลายจั่งซี้ มันก็บ่ดี แม่นบ่ล่ะ สู้ว่า บัดนี้ฉันอยู่ในห้องนี้นะ ทำงานอยู่ห้องนี้ เฮ็ดคอม เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนี่ย เรียนไปนำแหน่ แล้วก็เพิ่นก็นั่งอยู่โซฟาพู้น ก็เบิ่งข่าวเบิ่งหยังเบิ่งไป อยู่จั่งซี้มันมีความสุขนะ มันมีความสุขแบบว่าดีกว่าแบบว่า โอ้ย ผัวฉันเนี่ย <coughs> ฉันตกลงกับผัวเนี่ย ฉันจะไม่กินไม่เที่ยว แต่ว่าขอเงินทำบุญ บอกผัวเด้ บอกผัวคือกัน ถ้าเธอจะไปเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่ เธอไป ถ้าเธอไปเที่ยวครั้งหนึ่ง เงินที่เธอไปเที่ยวเท่าไหร่ แล้วเงินตรงนั้นเธอก็เอาให้ฉัน ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่ไป เธออยู่บ้าน ฉันอยู่บ้าน เที่ยวมันก็บ่มีความสุข เที่ยวก็บ่มีความสุข อยู่บ้าน เอาเงินนั้นไปแปลเป็นอย่างอื่น ทำบุญทำทานไว้ก้อนนู่นก้อนนี่แหละ อธิบายบอกผัวน่ะ ผัวก็ เออ โอเค หั้นแหล้ว คันออกไปมื้อนี้ก็ต้องจ่ายนะ ออกไปมื้ออื่นต้องจ่ายตลอดเด้ บัดนี้เฮา มื้ออื่นเฮาบ่ออก เฮาบ่ได้จ่ายเด้ มื้อฮื้อเฮาบ่ออก เฮาบ่ได้จ่ายเด้บัดนี้